รายได้จากอาชีพเสริมแซงงานประจำมีอยู่จริงค่ะ เกื้อเป็นพนักงานประจำค่ะ เป็นมนุษย์เงินเดือนทำงานประจำมา 30 ปีค่ะ ชีวิตก็วนลูปเหมือนเดิมทุกเดือนค่ะ เดือนออก ใช้หนี้ ใช้จ่าย มีเงินเก็บอยู่นิดเดียว บางเดือนนะคะ ไม่มีเลยค่ะ จนวันหนึ่งเริ่มคิดว่าเราจะเป็นแบบนี้อีกนานแค่ไหน ก็มองหาค่ะว่ามีงานอะไรที่มันสามารถทำควบคู่กับงานประจำของเราแต่ก็ยังไม่เจอค่ะ แต่สิ่งที่เจอก่อนคือ ปัญหาสุขภาพ เกื้อตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งค่ะ ช่วงรักษาค่ะก็มีน้องนกมาแนะนำให้รู้จักกับเซซามินของบริษัทไอยาลาเพเน็ตค่ะ ทานเซซามินควบคู่กับการรักษาค่ะ ผลตอบรับดีมากค่ะ เกื้อหายจากมะเร็งตั้งแต่ปีแรก เกื้อเลยตัดสินใจเริ่มมองหารายได้เสริม เชื่อไหมคะว่าเกื้อมีรายได้ตั้งแต่เดือนแรกจากการกินดีและบอกต่อค่ะ ได้เงินจากไอยาลา 2,600 บาทต่อเดือนดีใจมากๆเลยค่ะ เริ่มต้นค่ะเกื้อก็จะมีรายได้ไม่เยอะหรอก แต่ว่าเกื้อทำต่อเนื่อง ในช่วงวันหยุด เช่นเสาร์อาทิตย์ ตอนเย็น หรือได้เจอผู้คนก็เล่าเรื่องราวดีๆ แบ่งปันเรื่องราวดีๆของเราอะค่ะ ให้กับคนที่เรารู้จัก เขาสนใจเขาก็ทาน เขาไม่สนใจก็ไม่เป็นไรค่ะทำให้เกื้อมีฐานลูกค้า และบางคนอยากมีรายได้เสริมเหมือนเกื้อค่ะทำงานประจำ 30 ปี เกื้อมีรายได้ 50,000 บาทต่อเดือน แต่มีรายได้เสริม 200,000 บาทต่อเดือน เกื้อได้ตัดสินใจลาออกจากงานประจำค่ะ เมื่อปี 2566 ค่ะ แล้วก็มาทำธุรกิจกับบริษัทไอยาลาแพลเน็ตแบบเต็มตัวค่ะ คลิปนี้นะคะอยากจะมาแบ่งปันแล้วก็แชร์โอกาสให้กับคนที่เคยเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนเกื้อค่ะ โอกาสเป็นของคุณค่ะ อยู่ที่คุณตัดสินใจว่าคุณจะเลือกรับโอกาสนั้นไว้ หรือคุณจะปล่อยโอกาสนั้นให้หลุดมือไปค่ะ